สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทางช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน OFFiCIAL ช่วงสายๆ สวัสดีแม่นุ้ย
สวัสดีค่ะ
ได้หยังกิน ได้หมกหยัง
หมกปลาจ้ะ กินไปเขา
ยังเลย เดี๋ยวจะกินนำพ่อแหลมอยู่ พ่อแหลมกินไป
บ่ กำลังแกงเห็ดอยู่
เอาครับผม ป๊าด แม่นหยังอีกบัดนี้ พ้อกันพี่น้อง สั้นสากลากอยู่นี่ เอาก็ได้ตากทราย มันเป็นหยัง มันเปียกฝนติ นี่พอ ฝนตกห้ามมันติคือได้ตาก เราเฮ็ดได้หยังกิน ห้องก็นึ่งข้าวติเฮ็ดจั่งใดนี่ เฮ็ดหยัง
โอ้ย ล้างหวด ล้างหวด
ล้างหวด
บ่นึ่งข้าวอยู่ป่านนี้
ป๊าด มื้อวานนี่เป็นจั่งใดคือม่วนแท้เพลง
ม่วนบ่
เขาว่าแล้วเสียงเจ้าดิ มันสิเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ บ่คือหมู่ แม่น ข้อยคิดไว้ตั้งแต่เจ้าทันได้ไปพี้ล่ะ เพราะว่าเจ้าปล่อยเสียง เจ้าบ่ได้อั้นเสียงไว้นะ
เออ
อัดจักชั่วโมง
2 ชั่วโมง
<laughs> เอ้า เทื่อสิได้เนาะ ว่าห้องอัดเนาะ ธรรมดาแล้วว่า
มันบ่ได้เนี่ยเนาะ
มันบ่ได้เนี่ยเนาะ
บ่ได้เนี่ย
ข้อยก็สิหัดร้องอยู่เด้
ป๊าด
กลับมาฮอดเดิกปานใด
มันตี 2 กว่าตี 3 นี่บ่
เนี่ย
นอนตี 3 แหม แต่ว่าจังหนุ่ยว่าเอามา นอนตี 3 เจ้าก็ตื่น 6 โมงคือเก่าเนาะเพิ่น
นอนเวลาใดก็เวลาเก่าหั่นล่ะ ยามตื่น
เออ ลูกเมียแล้วก็จังสิได้เนาะ ลูกพระก็โทรมาเอิ้นมาปลุก มาถามมากินข้าวไป กินข้าวก็มาลูก จากบ่อนอยู่
เออ ติ
กินข้าวไปพ่อแหลม
บั้งไฟได้จักบั้งแล้ว
เจ็ดบั้งบ่
เจ็ดบั้งติ บอกมันอัดไว้หลายๆ เลย อัดจนมือหมดพุ่นละนี่ปรุงไว้นะ อัดไว้ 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 แล้วก็แทงหัวน้ำ
โตอันเฮ็ดไปแต่ก่อนแห้งบ่แห้งได้ในมือเดียว
แทงหัวน้ำไป
บ่แล้วก็นอนอยู่พุ่นแล้ว
อย่าให้มันอยู่โดนนะ หัวน้ำแทงไว้เลย มันสิแทงยาก เอาอีหลีดิ
มันมาพุ่นแล้วเนาะ
บั้งไฟนี่ คือแทง อัดมาเปิดมาแทงหัวน้ำไว้เลย ถ้าปล่อยไว้โดนนี่ว่าไอ้สวรรค์ตี้ ตี้ ตี้อยู่หั่น อย่างน้อยๆ มันก็มีหัวน้ำไว้ หัวน้ำไว้ เอาลูกชายกินข้าวไปก็นั่งหน้าบุญ เอามายังอ่ะ
บ่กิน บ่กินข้าวเช้า
บ่กินข้าวเช้าเด้อ เอาไปร้องเพลงนำได้เปล่า
โอ้
ฮะ
แต่ว่าก็ยังคิดอ่างอยู่
ฮะ จบแบบ
แต่ว่ายังก็อื้อ อื้อ
เอาไปจบแบบเท่ๆ นี่เพียง ไปบ่ ไปบ่ ไปร้องเพลงนำบ่ จบแบบเท่ๆ แหม บอสครับ เนี่ยเว้ากับ เดี๋ยวสิคุยกับบอสอยู่ว่าเอา คือในวงเฮาไปหมดทุกคนแล้ว พ่อแหลมก็ไปแล้ว บัดนี้สิเอาเต็ม
บ่ บ่ บ่
ฮะ เต็มจบแบบเท่ๆ แหม มันเป็นสไตล์ไผสไตล์มัน คอฟเวอร์
ธรรมดาดียก
ฮะ ไม่อยากร้องใช่ไหมกลัวดังใช่ไหม กลัวดังแม่นบ่
ครับผม
ป้า
แค่นี้ พอแล้วก็ดังอยู่แล้ว
เอาดังกับส่วนของพ่อแหลมเจ้าก็สิดังของเจ้าก็ส่วนของเจ้าของไผของมันเนาะ เราต้อง cover นี่แต่ขนาดข่อยยังสิสหัสร้องอยู่
ผมร้องเพลง
ฮะ
ไม่เป็นครับ เป็นจะฟัง
อ๋อฟังเป็นร้องบ่เป็นก็ร้องเบิ่งในแปลงแน่สิ่งใดที่มันเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้คนเงือดเจ็บหยังหัวหน้า เป็นหยังคือบ่โกนหนวดโกนเข้าออกเนี่ยมีบ่มีดโกนน่ะ
ผมหาด้ามมันยังไม่เจอเลยด้ามมีดโกนผมอยู่
มีโกนมีอยู่แต่บ่มีด้ามด้ามแบบใดด้ามแบบดึงให้แบบใด
แบบอะไร20 บาท
จิเลต ไหนเอามาสิซื้อเขามาให้บรรลุสิซื้อเขามาให้
ยังว่าผมเห็
ฮะ
นด้าม
นั่นเราก็สิซื้อด้ามเขามาให้อย่าเข้าใจบ่อย่าไปจงหัวจงเข้าได้นี่มันคือโจร
ผมมีแต่ใบ
มีแต่ใบไม่มีด้าม คิดว่าสิสมมุติว่าไปร้องเพลงจบแบบเท่ๆเนาะคนก็สิเบิ่งหลายแต่ว่า ฮะ เฮ้ยคือสิสวัสดีเนาะ เอามันเสียงหยังละบาดนี่ โอ้ย
ไปหามา
ฮะ
ให้มาหาดีลอง
ให้มาหา คืออยู่นี่มาหาเนาะมาหาเราก็ เราแหล่เป็นเนาะ เราเทศเป็น กินไปเขานี่
ผมไม่กิน
เอาขากว้างเอาให้เอาถิ่มละติ เดี๋ยวเอาไปถิ่มเนื้อกันเอาให้ไปแต่ใส่ ไปส่งงวดรถไป
ลงแล้ว
ตอนนี้มีเงินจักบาท
ฮะ
ตอนนี้มีเงินจักบาท เอาบ่ยืมดอกถามเบิ่งถามมึงบ่ยืมถามเบิ่งว่ามีเงินบ่มีเงินจักบาทมีเงินอยู่ในกระเป๋าจักบาทติดตัวจักบาท
หาเรื่องแล้ว
ข่อยบ่ได้หาเรื่องข่อยถามว่าตอนนี้มีเงินติดตัวบ่
มีอยู่ครับมี
เอ้มีอยู่บ่ ข่อยบ่ยืมดอก <laughs> อย่าได้ยืมหลายหัวหน้าผมบ่ยืมดอก บ่มีข่อยก็อุตส่าห์กินนั่นกินนี่นะหมู่ไปอยู่นี่ล่ะ
นึกว่า ไม่มีนึกว่าจะเอามาให้ผม
โอ้ขันบ่มีก็สิให้อยู่ล่ะคันว่ามีก็บ่ให้เลยว่ามีอยู่แม่เนาะ <laughs> บ่จักหัว ญาติต้องข่อยยืมแล้วก็บ่ยืมดอกเต็ม ดอกแป้งไปนี่ไผสิไปกล้ายืมครับดอกโหด ดอกหลายก็ธ.ก.ส. คันมีเงินติดคันบ่มีก็บอก เสียดายเนาะมื้อนั้นไปก็บ่ได้รับเนาะเจ้ามันเป็นน้ำเจ้ามันเป็นน้ำไผมาสองงานเลย มามื้อแรกมาเปิดวงอยู่สนามกีฬาก็ได้เที่ยงคืน ออกงานเที่ยที่สองสิเปิดวงเที่ยที่สองอยู่กันนั่นล่ะก็บ่ได้เล่น มันเป็นจังไดเจ้าเอาหยังมา
ฮะผมได้เล่นได้
ฮะ
ผมได้เล่นได้
เล่นอยู่ไส โอ้อยู่ชัยภูมิ
ครับ
โอ้ได้เล่นงานหนึงอยู่ชัยภูมิโอ้คือชื่อได้วะ
สามงาน
สามงานที่ไหนแน่เอา
เออสอง แล้วก็งานที่สามไป อันนั้นไม่ได้
ตะบาดมานี่มาเลยตะบาดมานี่มีสามงานแล้วมันบ่ อยู่ไสเทแรก
เนี่ย
สนามกีฬาเปิดวงใช่ไหม
แล้วก็ชัยภูมิ
เทที่สองชัยภูมิ
แล้วก็นู่น
เทที่สามมีกันนั่นละ มาสามงานได้เล่นงานกลัว งานเครื่อง ก็เป็นงานนั้นมันก็เต็มอยู่แต่ว่างานอยู่นี่ก็บ่เต็ม งานอยู่ไอ้กันทละก็บ่ได้เล่น ว่าเจ้าคือหมันนะวะ
มันยังครับ
หมันตัว
มันยัง
หมันงานแล้ว ตั้งเวทีอย่างดี
เฮ้ย
ฮอดใส่บ่มื้อนั้น
นึกว่ามันเงิน
เออก็สิมาเงินตัว เงินหลายตั้งเวทีอย่างดีบ่ได้เล่น เดี๋ยวก็ได้เล่นแล้ววันที่17นี่พุ่นยโสธรพุ่นเฮา ไปยโสแล้วก็ลงกรุงเทพ เตรียมตัวได้ดี
อืม
เตรียมร่างกายได้ดี
ก็นี่
ฮะอยู่นี่ก็เฮ็ดนี่วันที่7ที่วันที่8นี่บ่แม่นมื้ออื่นนี่ตั้งเวที
นี่ มื่น วันที่เก้า
เออนั่นแหละไป8ที่เก้าตั้งเวทีที่มื้ออื่นแม่นบ่มื้อนี้ มื้อไหนตั้งเวทีหัวหน้าว่านี่หัวหน้านาด เขาส่งมาไล่กลุ่มยัง
ไม่รู้ ไม่รู้
เขายังไม่ส่งเข้าไล่กลุ่มเนาะ อ่านในกลุ่มยัง
จะตั้งเต็มมาเหรอ
ตั้งเหมือนเก่านั่นแหละตั้งเหมือนเดิมนั่นแหละ เวทีเหมือนเดิมไหม
ทำไม
เอ้าก็รำแบบที่ว่าออนไลน์กลุ่มปิดเหมือนเก่าไหม แล้วก็วันที่ จะไปรำก็ลือคือเขาลือลงไปแล้วก็ไปผมไหม มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นั่นแท้เฮาไปรับดูๆมีงานซุมือซุมือก็ตั้งซุมือลือทุกวัน ยังมื้อเช้าลือยังมาแรงไปตั้งอยู่พระพนี่ล่ะ มันเป็นวัฏจักร เอาอิหยัง
เขา
กินได้บ่เนี่ย
คนว่าเขายังน้อยใจอยู่เลยเนี่ยครับ
น้อยใจหยังว่าบ่ได้รำเตี้ย
เปล่า
ว่า
ว่าตังค์เขาไม่ได้
ตังก็ไม่ได้มันสิได้ไหมบ่ได้รำ <laughs> อดเอามันน่ะสิได้ อดไว้อดไว้
มันเก่าแล้ว
อัพตัวนี่ เบิ่งหยังเนี่ย
บึง
นี่เบิ่งหนังโป๊เด้อ มึงเบิ่งแล้ว
นะ
หัดเบิ่งหนังโป๊
อาจารย์เก่ง
ไปกินข้าวกินข้าว
เก่ง เกิดมาซ่อม
เอาจะกินข้าวบ่กินข้าวนำพ่อแหลมติ เบิ่งไปเบิ่งแกงเห็ดพ่อแหลมก่อน
เอาไปเลย
ไปแล้วติพ่อ
ไปตัว
ไปก็ไปตัวบัดนี้
ไปเร็ว โคตรก่อน
ดังเลยแยกวง
ดังเลยแยกวง อย่างนี้บ่
ฮะ
เต็มว่าดังเลยแยกวงพะนะพ่อเจ้า
แยกตัวเมียบ่ มารวมเนาะ
<laughs> จักว่าให้พ่อเป็นวะ
อยู่กับเมียเนาะ
ดังละแยกวงมานะ <laughs> ก็บ่เป็นแต่ว่า พ่อแหลมบ่กินข้าวนำกันกับเพิ่น บ่ได้ว่าดังเราแยกวงเพิ่นว่าโอ้ลูกชายก็จังไรเนาะ ลูกชายนี่เป็นจังซั่น คันเอาเต็มไปร้องเพลงจบแบบเท่ๆนี่คือสิแปลกไปวะ โอ้หอม หอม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 แกงเห็ด
กินก็กินตัวเฮาเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เออเกี่ยวหยังกัน
หิวข้าวเลย
อ่า
หมาหิวเลยคนหิว
เอา
มา
มาพี่น้องมากินข้าวนำพ่อแหลมครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการร้องห้วยผู้ได้ร้องเพลงมา จบแบบเท่ๆครับผมก็สิมีคนส่งไปจบแบบเท่ๆกันไปเสนอบอสให้อยู่เอาเต็มไปร้อง เอาพ่อใหญ่เต็มไปร้องจบเท่ๆ
ไปขั้นก็บอกให้นะ หากบ่ออก
สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องฝากไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่โปรดติดตามทางช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ